สวัสดีครับท่านผู้สนใจใฝ่รู้เรื่องราวของชนชาติจีน นะครับกราบเรียนหลายครั้งนะครับว่าจีนเป็นชนชาติที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล สืบ รากฝากเชื้อมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน มากมายขนาดไหนท่านก็คงจะเข้าใจนะครับว่ามี มากกว่า 1,400 ล้านคนเฉพาะในแผ่นดินจีน ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกก็คือ 9,600,000 ตารางกิโลเมตรนะครับ ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลซึ่งมีคนมากมายมหาศาลที่สุดในโลก เช่นนี้ นะครับย่อมจะมีเรื่องราวฝากไว้ ตั้งแต่อดีตกาลจนกระทั่งถึงปัจจุบันไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ในเรื่องทั้งหมดนี้มีทั้งสิ่งดีและไม่ดีเหมือนกับมีม้าสองตัวนี้นะที่ผมตั้งโชว์ไว้เนี่ยนะมันมีทั้งขาวและดำเพราะฉะนั้น นะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้สนใจก็ต้องนำมาวิเคราะห์อีกที ทำไมมีทั้งขาวและดำ คิดดูง่ายๆมันก็มาจากธรรมชาตินะครับกลางวันขาวกลางคืนดำนะแต่คนจีนก็จะไม่ มองโลกให้มันรู้สึกว่ามันมีแต่ขาวกับดำเท่านั้นเอง ถ้าคุยกันถึงเรื่องราวของชาวจีนในยุคตำนานแล้วเขาถือว่า มี คนสำคัญถือว่าคนก่อนนะครับที่ เป็นต้นกำเนิดของชนชาติจีน มีอยู่สองคน นะครับแต่ต่อมาก็ถูกยกย่องให้เป็นเทพเป็นอะไรก็ว่ากันไปไอ้ก่อนเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าบอกว่าเป็นคนธรรมดาสามัญนี่ก็จะมีคนไม่ ค่อยจะเลื่อมใสเท่าที่ควรก็จะต้องยกให้เป็นเทพเป็นเซียนเป็นอะไรก็ว่ากันไป สองคนที่ว่านี้แหละครับแม้กระทั่งณปัจจุบันที่จีนมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานมากกว่า 5,000 ปีหรือไล่ไปถึง 8,000 กว่าปีอะไร 5,000 ปีผมก็ได้กราบเรียนแล้วนะครับว่า 5,000 ปีนั้นก็คือมีการจดจารึกไว้เป็นตัวอักษรจีนมีทั้งแบบโบราณแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็นจีนเก่าจีนใหม่อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ใครจะ นิยมชมชอบแบบไหนผมเองนะครับเนื่องจากว่าผมมีความสนใจในเรื่องราวความเป็นมาของผู้คนไม่ใช่เฉพาะเรื่องของจีนนะครับผมสนใจเรื่องราวความเป็นมาของชนทุกชนชาติ นะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่เหนือใต้ออกตกอะไรทั้งหลายนี่นะผมพยายามถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ผมก็จะพยายามไป เยือนเห็นนั้นนะผมก็แต่งเป็นบทของจองกันเลย ท่องเที่ยวทุกทิศทาง นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับค่อยๆว่ากันเดี๋ยวเราค่อยๆว่ากันเรื่องการพัฒนาให้เป็นภาษาที่สละสลวยหรืออะไรอย่างนั้นนะมันก็ทำให้หนึ่งนะครับเวลาอ่านก็รู้สึกมันรื่นตานะเวลาอ่านเราคงอ่านด้วยตานะครับเวลาฟังก็ฟังแล้วมัน รื่นหูจึงเป็นที่มาของคนเจ้าบทเจ้ากลอนหรืออะไรก็ว่างั้นจีนนี่แหละครับเป็นชาติที่จะต้องพูดอะไรให้มันมีความสอดคล้องต้องกันอะไรอย่างนี้ถ้าท่านเห็นตัวอักษรจีนนะครับบางทีเขาก็จะเขียนนะครับจากบนลงล่าง จากบนลงล่างมีทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับอยู่ตามเสาประตูอยู่ตรงแล้วก็จากข้างบนนี่ครับก็จะมีจากขวามาซ้ายจากซ้ายไปขวาเห็นไหมครับคนจีนจริงๆแล้วนะเขาทุกอย่างผมกราบเรียนนะครับว่ามันเป็นอะไรสอดคล้องตามธรรมชาติแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งก็ทำให้ธรรมชาติให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ประหลาดมหัศจรรย์มีอภินิหารมีอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆอะไรก็ว่ากันไปเมื่อกี้ผมกราบเรียนแล้วครับว่ามีบุคคลอยู่สองคนผมขอเน้นคำว่าคนก่อน นะครับคือ เหยียนตี้ คำว่าตี้นี่หมายถึงตอนมาถึงก็กลายเป็นจักรพรรดินะแต่ตอนแรกๆเนี่ยเหยียนตี้ก็หมายถึงคนที่มีอะไรที่มันเหนือกว่าคนอื่นๆอยากจะเห็นถ้าคำว่าตี้ถ้าท่านรู้อยากนะครับนะที่ ฉินซือหวงตี้หรือฉินซือฮองเต้นำคำนี้มาผสมกับคำว่าหวงนะครับจึงกลายมาเป็น emperor ในภาษา อังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสนี่แหละครับคนไทยเรียกจักรพรรดินะครับก็แล้วแต่ ใครจะสนใจว่าอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยนะผมก็ค่อยๆวิเคราะห์นะครับจากตัวอักษรจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนแรกที่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับก็คือ เหยียนตี้คำว่าเหยียนนี่นะครับถ้าท่านรู้จักภาษาจีนนะมันมาจากคำว่าหัวซึ่งแปลว่าไฟ ไฟเห็นไหมฮะมันเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้มีเป็นฟืนเป็นอะไรที่ผูกนะแต่คำว่าเหยียนนี้มันเป็นไฟซ้อนไฟ ท่านลองคิดดูนะครับว่าไฟ หนึ่งกอง นะครับ ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะเป็นฟืนจุดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ร้อนอยู่แล้วเอาไฟซ้อนไฟเข้าไปอีกมันจะร้อนขนาดไหน คราวนี้เราก็มาดูเสียครับว่า ร้อน อ้าวคำว่าเหยียดนี่แหละเป็นว่าร้อนแล้วก็อบอ้าวและอย่างเนี้ยโรคไอ้ ที่กำลัง ไอ้อามาเทอร์ไงเนี่ยโควิดเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยก็จะมีคำว่าเฟยเฟยนี่หมายถึงปอดนะครับเหยียน ปอดอักเสบคำว่าเหยียนนี้นอกจากเราแห้งแล้ง ร้อนระอุมันก็จะแปลว่าอักเสบด้วยความร้อนทำให้เราอักเสบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น คนคนนี้แหละครับ ที่ถูกยกย่องให้เป็น บรรพชนคนแรก ของจีน แต่เมื่อมีแค่หนึ่งมันไม่มีอะไรที่ทำให้พิสดารขึ้นมาจึงต้องมีคู่กันมาอีกอัน คนที่เป็นหวงตี้ผมบอกกลับเรียนแล้วนะครับคำว่าตี้มันหมายถึงบุคคลผู้คนที่ค่อนข้างจะมา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรเหนือกว่าคนอื่นคนหนึ่งเหยียนตี้ ร้อนร้อนนี่ลองคิดดูซิมันสีอะไร อ่ะนึกดูนะนี่ขณะตอนนี้เป็นช่วงเวลาเช้าช่วงเวลาเช้าสิ่งที่เราเห็นอยู่กลางฟ้าสิ่งแรกที่สุด นะ เป็นลักษณะโดดเด่นที่สุดของใคร คือดวงอาทิตย์ ครับดวงอาทิตย์สีอะไรครับดวงอาทิตย์นี้ก็คือสีแดงถูกไหม นะเพราะฉะนั้นเหยียนตี้ก็จึงมี เอกลักษณ์ของท่านเองเป็นสีแดง ตอนนี้ผมก็กลับเรียนแล้วครับว่าถ้ามาคนเดียวเดียวโดดมันก็ไม่มี คู่แข่งไม่มีการเปรียบเทียบหรืออย่างนั้นนะครับก็จึงมาอีกคนนึงก็คือหวง ตี้ นะคำว่าหวงตี้ถ้าเขียนเป็นตัวอักษรแบบฝรั่งแล้วกันนะครับผมไม่อยากจะใช้คำว่าพินอินอะไรบางคนอาจจะไม่เข้าใจของคำนี้นะครับหวงตี้ก็ใช้คำ H U A N G แล้วก็เสียงออกมาเป็นเสียงจัตวาเป็นหวงเหมือนหึงหวงนี่แหละครับคำว่าตี้ตี้ก็หมายถึงผู้วิเศษหรือบุคคลพิสดารมีคนที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในสารพัดนะครับนะและไอ้ที่คนที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่า เห็นทั้งหมดไม่ได้จะต้องมีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบ้างนิดนึงมีผ้าโพกมีผ้าปิด <laughs> ดูแล้วก็ขำนะครับว่าคนตั้งแต่ยุคโบราณที่เป็นเทพอย่างนี้ยังต้องใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากนี่มันไม่ใช่เรื่อง พิสดารอะไรหนาจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของโรคอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องมีการปิด อะไรบางอย่างไว้ปิดบังอำพรางไว้เพื่อให้ดูแล้วมันมีความศักดิ์สิทธิ์มีความลึกลับมีอะไรอะไรไหมครับโอ้ยถ้าใครอยู่ๆนี่เห็นกันมองเห็นกัน นะทั่วๆไปจนกลายเป็นหอนด่าเดินมันก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารเพราะฉะนั้นท่านก็จะเห็นพวกที่เป็นจักรพรรดิเอ่ยกษัตริย์เอ่ยในสมัยโบราณจริงนะจะต้องมีสวมมงกุฎนี่มีห้อยสายอะไรเพื่อที่ปิดบังใบหน้าโฉมหน้าที่แท้จริงมันอาจจะเป็นสองอย่างนะครับ หนึ่งอาจจะก็คือทำให้หน้าตาดีมากเท่มากจนกระทั่งคนที่มันนั่งเฝ้ายืนเฝ้ามัวแต่มองใบหน้าก็เหมือนกับเราดูหนังดูละครนี่แหละครับก็ดูแต่นางเอกสวยๆพระเอกหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่บางทีก็หน้าตาก็ ขี้ริ้วขี้เหร่ก็เลยต้องจำเป็นต้องปิดนะในประวัติศาสตร์จีนที่มีการบันทึกไว้นะครับมี จักรพรรดิ มีกษัตริย์มีราชามีราชินีมีอะไรหลายองค์เนี่ยหน้าตานี่ดูไม่